ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับที่เล่นเศรษฐีทุกคนนะครับ ก็พบกับการ channel นะครับวันนี้ก็จะมา รีวิวอีเวนต์ใหม่ครับเป็นอีเวนต์ที่เครื่องรางนะครับ มันเป็นอีเวนต์วันที่ 10 พฤษภาคมนะครับเป็นอีเวนต์วันพุธ ผมก็ไม่แน่ใจทำไมมันอัพวันพุธครับ แต่อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์แค่2 วันนะครับ เอาก็ไปดูการสุ่มกันเลยครับ เมื่อกี้ผมลองเปิดของฟรีนะครับทั้งหมดอะมีประมาณสัก 4-5 กล่องผมได้ A บวกมาอันหนึ่ง ครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยครับ ครับไปสุ่มกันเลยครับ เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวอ่านประกาศให้ฟังก็ได้ครับ มันเอาแบบสุ่มให้ได้ A บวกต้นซากุระครับ เอาไปแลก7 อันเพื่อแลกที่ S ก็ทำ S บวกครับ ผมคงไม่ต้องอ่านนะครับผมไม่อยากให้คลิปยาวๆเราก็ไปสุ่มกันเลยครับ นี่ครับ ดูท่าทางสักประมาณให้เหลือสักประมาณ300เพชรนะครับเราก็ไปดูกันเลยครับ ไปกันเลย อ๋อ ผมว่าคงได้ยากครับ นะ โอ้โห บีล้วนครับ อะไรไม่รู้ เกินไปเกินไป เกินไปแล้วเกินไปแล้ว ขายครับขาย ไปเลย คงได้ยากแล้วครับ ไปสุ่มกันต่อครับ โอ้ครับ ดูครับ แบบไม่โผล่เลยนะครับ ไม่โผล่เลยอ่ะ โอ้โห มันจริงอ่ะมันไม่ให้ ผมว่าโอ้แบบ ได้ยากอยู่นะ แล้วก็ อัพไปก่อน ไม่รู้จะอัพอะไรแล้ว อันนี้แล้วกัน โอ้โห ติดแค่2ติดจะทำด้วยอะไรเนี่ย นะครับผมจะสุ่มไม่เหลือสัก200เพชรนะครับ ถ้าไม่ได้ไงผมก็ไม่เอาแล้ว โอ้ได้มา2 อันเลยนะครับ2 อัน2 อัน 2อันแล้วนะครับ ก็รวมเป็น3อันแล้ว ขาดอีก4อันโอ้โห ได้ไหมวะ ครับ ก็ ขาดอีก4ประมาณ4อันก็ไปส่งต่อเลยครับ กันเลย ขอเถอะ ไม่มาครับไม่มา โอ้ครับมาอีกแล้วครับ2อันเลยครับ ก็ขาดอีก2อันนะครับ ก็ขออนุญาตขายก่อน ขายพวกบีนี่ไปเลย ก็ขอขาดอีกประมาณ2อันนะครับ อัพอะไรดีวะ อัพจีแสงเนี่ย เอาไว้ดองไว้ครับอัพไป เสียวกดผิดจัง ก็ไปสุ่มต่อเลยครับ อีก2อันเท่านั้นนะครับ โอ้ครับมาแล้วครับ ก็มาแค่อันเดียวนะครับ ก็สุ่มต่อครับ ก็ ครบแล้วแหละครับ นะครับครบแล้ว ไม่รู้คุ้มไหมนะ500กว่าเพชรที่หายไป ก็ไปแลกกันเลยครับ ไปแลกกันเลย หาแลกก่อนครับเป็นหนึ่ง รอสักครู่ก็ไปแลกกันเลยครับ นี่ครับ ก็แลกนะครับ ก็ได้แล้วนะ อัพกันเลย ก็จะมาอัพแล้วก็จะไปเลยนะ ก็น่าจะมีจี้พอ ให้อัพอ่ะ มีไหมวะ โอ้ไม่มีเลยครับ เรามีจี้นั่นอยู่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปนึงครับ นี่ มี6อัน ไม่เปิดไปเลยครับเอาไว้อัพ เปิดไปเลย เปิดให้หมดเลยครับเอาไว้อัพ นี่ครับ อันไหนแล้วล่ะ หมู5แล้วครับ ไปครับอีก2อัน อันนี้แล้วกันกับไอ้ นี่ นี่ครับ มันก็ไปรวม S บวกกันเลย นี่ครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็คุณสำหรับที่ใครดูแล้วก็ขอให้กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็จะทำคลิปเรื่อยๆแบบนี้ตลอดนะครับ ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย